ได้เวลาป่วนกันอีกแล้ว ก่อนอื่นเลยมึงเอา snack ไปแดก ไป แดกกัดดิเอ้ยแม่ งเหยียบ snack เฮ้ย
Now, where did I leave that shutdown procedure chart?
เฮ้ย snack bug
I'm sure it'll show up eventually.
ไม่เป็นไรอันนี้ไปแดกก็ได้กัด กัดอ้าว
Ooh.
ดูดิวิ่งเอ้ยตายแล้วมึงก็ตายอีกคนเอ้ยอีกคนไปตายดิ ตายเอ้ยสัตว์ใจเป็นบ้า แป๊บหนึ่งเพิ่มโอ๊ตก่อน Impulse ผมไม่ได้โกงนะคุณพี่น้องผมแค่ใช้สูตรเฉยๆนะ เพราะว่า นะ เพื่อ ความสนุกครับผมเลยใช้สูตร
We should harness remaining photonic energy to ensure resonance control.
นี่ครับ ฟึบ เอาไปก่อนเลยอันแรก
Double-check the Brewster's plates angles and make
แล้วก็กด ปิ้ง อันที่สองครับเป็นการชำแหละ อย่างนี้ เป็นต้น แบบหนึ่ง ปิ้วอย่างนี้ครับแม่ เลือดสาดกระจาย เฮ้ย นี่เห็น เลือดไหม
What's up, Doc?
What's up What's up มึงด่ากูเหรอ
It's been a mess down here this morning.
กู ไม่ ดูซับกูชอบ
Have fun.
เสียงพากย์ธรรมดาไม่เอาซับ เอาไงสิ สำแหละ เฮ้ย ทำไมสำแหละมันไม่ตายต้องสำแหละ ระเบิดตุ้ม ไอ้เหี้ยไม่ตาย ทำไมมันไม่สำแหละให้กู มึงต้องสำแหละให้กูล็อกเป้าหมายบึ้ม เหลือแต่แขน
Thinking what I'm thinking?
เห็นเลือดไหมด็อกเตอร์ มึงเห็นเลือดไหม มึงเห็นเลือดไหม เลือดนะมึง เลือด เห็นไหม มึงเห็นเลือดไหม
Dr. Freeman.
มึงเห็นเลือดไหมมึงเห็นเลือดไหม มึงไม่เห็นไหม โอ้ มันเป็นการ แก้เครียดครับคลายเครียดอย่างนี้ หวัดดี
Ah, Gordon! There you are.
อะไรด็อกเตอร์ไค เนอร์
Nice of you to finally join us, Doctor. We've just sent the sample down to the test chamber.
กูไม่เอา มึงไม่เอาพวกมึง ไม่เอาพวกมึงด็อกเตอร์กาก
Boosted the anti-mass spectrometer to 105%.
เอาระเบิดไปแดกมึง
Bit of a gamble, but we needed the extra resolution.
นี่ ออกมา
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample.
หวัดดี กด 1 2 3
I gather he went to
เข้าไปดูผลงาน เฮียด็อกเตอร์ไคเนอร์ ฆ่าตายแม่ง เอาไปแดกครับปิ้ว เฮ้ยด็อกเตอร์ไคเนอร์ทำไมศพมันไม่แหลกเหมือนคนอื่นวะ ช่างมัน เป็นอะไรที่สะใจมากเลยอย่างนี้เนี่ยโอ้ยระเบิดลั่น ตุ้ม เสร็จเนื้อเต็มไปหมด แม่งเลย18 บวกไอเนี่ยเกมนี้ เฮ้ย นี่ครับต้องเอาเนื้อไป เล่นหน่อยเอามาไม่ได้ นี่เฮ้ย อีไล เหรอ ระเบิดไปครับดูดิอีไลมันจะตายไหมบูม บินได้ เราเอาไปอีกลูกครับอีไล บูม แหม่ แม่งระเบิดมันไม่ชำแหละให้ไป ลงครับลง นี่ครับ อันนี้ ไม่ใช้โนชิปแล้ว เล่นธรรมดาแหละอย่างงี้ เฮ้ เฮ้ อิมพูสสักหน่อย เย่
By Becquerel Gold!
เอานี่ไปแตกปุ้มชาร์จปุ้มโอ้โหเลเซอร์ พลาสมากันครับ อันนี้คือใคร
How so?
I've got two PhDs and an Ørsted medal, and I find
Also I got to place with ยิงแม่ง ยิง โอ้โห มึงคุยกับใครอยู่นะมึงต้องตายตามคนนั้นไปปุ้ม
You do have more ammunition, correct?
What อะไรคอลเลกอะไรไม่เอานี่
We trusted you!
ชาร์จ ปุ้ม They seem bewildered but I can't keep going มึงเจ็บปวดแต่มึงก็ต้องไปต่อใช่ไหมเอ้ย นี่ยังเหลือเลือดเนื้อไว้อีกมึงยิงแม่งเรือช็อต สะใจจริงๆมีขาด้วย เห็นไหมขาเนี่ย
Oh, there you are. Everybody's been looking for you, hombre.
เนี่ยเห็นไหมขาเนี่ย เห็นไหมขาเนี่ยขาคนเนี่ยไม่ใช่ขาหมู เอาไว้ปุ้มระเบิดไปแดกปุ้ม แล้วนี่ล่ะ
Oh, here he is.
เข้าไปแล้วแม่
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedure today, Gordon.
เย้ มึงบ่นอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วใครมันจะกดนั่นนี่กูวะ ไม่รู้กูเข้าไปแล้ว